ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้เมื่อลูกก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นจะทำอย่างไร คำแนะนำเล็กๆน้อยๆเมื่อลูกก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ช่วงเวลาสำคัญช่วงหนึ่งในชีวิตของลูกก็คือช่วงวัยรุ่นนี้เอง ช่วงนี้เด็กจะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจหลายอย่าง เด็กหลายคนมีปัญหาและผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างยากลำบาก แต่เด็กอีกหลายคนไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญนอกจากตัวเด็กเองแล้ว ความเข้าใจจากคนรอบข้างโดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีผลต่อเด็กมากที่สุด วันนี้เรามีคำแนะนำมาฝาก อย่าเปลี่ยนแปลงการแสดงความรักกับลูก จนกว่าลูกจะเป็นฝ่ายต้องการเปลี่ยน พ่อแม่หลายคนเคยกอด เคยหอมแก้มลูกสาว พอลูกเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก็เลิกทำ แม่บางคนก็บอกลูกว่าหนูโตเป็นสาว แล้วจะสนิทกับพ่อเหมือนเดิมไม่ได้นะ การทำให้เด็กผู้หญิงรู้สึกว่าแม้แต่พ่อก็ไว้ใจไม่ได้ ไม่มีผลดีอะไรทั้งนั้น มีแต่จะปลูกฝังไปในจิตใต้สำนึกของเด็กให้เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครเลย และเมื่อโตขึ้นก็มักจะเป็นคนไม่เชื่อใจใคร ขี้ระแวงและหึงหวงรุนแรง พ่อแม่ควรปฏิบัติและแสดงความรักกับลูกเหมือนเดิมทุกอย่าง จนกว่าเด็กจะส่งสัญญาณว่าต้องการเปลี่ยนแปลงเอง เช่น หวงตัวมากขึ้น ไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อหน้าพ่อแม่ หรือไม่ชอบให้พ่อกอดเหมือนเมื่อก่อน แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น คุณก็ยังควรแสดงความรักกับลูกอยู่ดี เพียงแต่ให้เปลี่ยนไปใช้วิธีอื่น เช่น ลูบหัวหรือโอบไหล่ รู้จักและเฝ้าดูลูกผ่านโลกอินเทอร์เน็ต Facebook IG ออนไลน์ สมัยนี้จะหาเด็กวัยรุ่นคนไหนที่ไม่มีเลยคงยาก การห้ามไม่ให้เด็กเป็นสมาชิกสิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไร สิ่งที่คุณควรทำก็คือพยายามคุยกับลูก ให้ลูกไว้ใจและยอมบอกพื้นที่ส่วนตัวเหล่านี้กับคุณ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจะยากง่ายแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าลูกจะเชื่อใจและสนิทใจกับคุณเพียงใด และเมื่อลูกยอมบอก คุณควรหมั่นเข้าไปอ่านบ่อยๆ แค่อ่านไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ และห้ามไปก้าวก่ายเพื่อนๆของลูกเด็ดขาด ลูกนัดเจอหรือให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร คุณจะได้คอยดูแลและให้คำแนะนำในทางที่เหมาะสม สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างคือ อย่าตัดสินลูกจากสิ่งที่ลูกเขียนลงในนั้น สอนให้ลูกรู้คุณค่าสำคัญกว่ารู้มูลค่า iPhone iPad ของแบรนด์เนม ค่าขนมเยอะๆ สิ่งเหล่านี้ตกเป็นจำเลยมาตลอดว่าทำให้เด็กเสียคน ใจแตกฟุ้งเฟ้อ เข้าใจว่าฐานะเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัวแตกต่างกัน ไม่มีใครตัดสินได้ว่าสิ่งไหนถูกและสิ่งไหนแพงจนเกินไปสำหรับลูกของเรา แต่สิ่งที่อยากจะบอกคุณก็คือ การที่คุณซื้อของแพงๆ หรือให้อะไรกับลูกมากแค่ไหน ราคาของสิ่งนั้นไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าจะทำให้ลูกเสียคนหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือต้องทำให้ลูกรู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้น และที่สำคัญอย่าทำให้ลูกคิดว่าจะได้มีแบบไม่จำกัด การที่คุณให้เงินลูกไปโรงเรียนวันละหลายร้อยบาท ก็ยังดีกว่าการที่คุณบอกลูกว่าอยากได้อะไรเท่าไหร่ หยิบเอาจากลิ้นชักไปได้เลย การที่คุณซื้อมือถือเครื่องละ 20,000 ให้ลูกยังดีกว่าที่คุณซื้อมือถือเครื่องละไม่กี่พัน แต่ยอมเปลี่ยนมือถือให้ลูกทุกเดือน และสุดท้ายสอนให้ลูกเข้าใจว่าที่ห้ามที่หวงเพราะรัก ถ้าคุณคิดว่าโลกนี้มีแต่ปัญหา ลูกติดพ่อแม่ห่วงพ่อแม่แล้วล่ะ ก็บอกเลยว่าปัญหาพ่อแม่ติดลูกห่วงลูกก็มีไม่น้อยเหมือนกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ปกครองหลายคนรับไม่ได้เมื่อลูกมีแฟน หรือไม่พอใจเมื่อลูกให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าตัวเอง เพราะอะไร ถ้าคุณคิดว่าเพราะผู้ใหญ่ผู้ปกครองกลัวว่าเด็กจะแอบไปทำอะไร หรือกลัวเด็กจะเสียการเรียน คิดถูกแล้วครับ แต่ถูกแค่เสี้ยวเดียว ส่วนนั้นเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ฐานของมันที่ใหญ่กว่ามาก และไม่มีผู้ปกครองคนไหนต้องการให้คนอื่นเห็นคือ พ่อแม่ไม่น้อยที่กลัวที่จะมีใครมาแย่งเวลา แย่งความรักของลูกไปจากเขา จะเป็นมากยิ่งขึ้นในกรณีพ่อกับลูกสาว แม่กับลูกชาย โดยเฉพาะรายที่มีลูกคนเดียว และยิ่งถ้าเป็น single parent ยิ่งแล้วใหญ่ ธรรมะขอบคุณครับ